เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานคณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานคณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายโกภัสสมสารรองปลัดเทศบาล นางอร่าม จันทมูล ประธานคณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และคณะกรรมการได้รับฟังการประชุมในครั้งนี้ด้วย เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานคณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ทั้งนี้การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ตามแผนการดูแลผู้สูงอายุเฉพาะราย ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุน แอล ที ซี เทศบาลเมืองมหาสารคามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับเงินประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับเงินงบประมาณ สี่แสนสองหมื่น บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเงินงบประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเงินงบประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท รอโอนงบประมาณ ซึ่งเงินคงเหลือปัจจุบันเป็นเงินจำนวน สี่แสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานคณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โดยนางณัฐิยาโยมไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เลขานุการ คณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เสนอแผนการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงเฉพาะราย Care Plan จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย ตามโครงการพัฒนาการบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข สำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสนอตัวอย่างการดูแลผู้สูงอายุ ที่มีภาวะพึ่งพิงตามแผนการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงเฉพาะราย Care Plan กลุ่มที่ หนึ่งถึงสี่ ดังนี้ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงกลุ่มที่ หนึ่ง โดย ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบูรพา ผู้มีภาวะพึ่งพิงกลุ่มที่ สอง โดย ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสามัคคี ผู้มีภาวะพึ่งพิงกลุ่มที่ สาม โดย ศูนย์บริการทางการแพทย์ศรีสวัสดิ์ ผู้มีภาวะพึ่งพิงกลุ่มที่ สี่ โดย ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านสองนางยาย และพิจารณาแผนและงบประมาณศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ